สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจชีวิตของประชาชนในกรุงเทพมหานครกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณน้องเป็นคนที่ไหนคะ
เอ่อจันทบุรีครับ
คนน่านเจ้า
อุดรครับ
คนเพชรบุรีครับผมนู่นนะครับทะเบียนรถครับเพชรบุรีครับ
แล้วคุณพี่มาทำอะไรที่กรุงเทพอะคะ
โอ้โหครับมาผัดกะเพราดีครับมาหาเงินผัดกะเพราครับ
ขับแท็กซี่ครับ
มาทำงานฮะ
มาขายของเจ้า
แล้วทำไมคุณพี่ไม่ขายของที่จังหวัดน่านล่ะคะ
เศรษฐกิจบ่ดี แถมทำไร่ทำนาก็บ่ได้โตย
เอ่อมันไม่มีงานทำครับ
อยู่อุดรมันรายได้บ่ดีคือจั่งกรุงเทพครับ
โอ้โหคนมันน้อยครับเขาเข้าเมืองกรุงกันหมดเลยครับ
แล้วคุณพี่ไม่เคยสงสัยเหรอคะว่าทำไมต่างจังหวัดบ้านเรามันถึงไม่เจริญกับเขาสักทีอะค่ะ ก็เพราะท้องถิ่นทั่วประเทศไทยถูกตัดตอน ไม่มีงบประมาณ ไม่มีอำนาจ อยากจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ ต้องแบมือขอจากส่วนกลาง เรานึกถึงเวลาเราไปญี่ปุ่นดูสิคะ ไปถึงเมืองไหนทำไมเขาก็เจริญทุกเมือง ตั้งแต่โตเกียวเมืองหลวง ฟุกุโอกะ นางโกย่า ฮิโรชิมา นางาซากิ ก็คือเจริญหมด ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่ารายได้ของรัฐ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปที่ท้องถิ่นมากถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาที่ส่วนกลางแค่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ท้องถิ่นมีทั้งงบประมาณ มีทั้งอำนาจ นึกอยากจะกำหนดพัฒนาอะไร อยากจะทำอะไร ก็สามารถทำได้หมด เศรษฐกิจก็เติบโต คนมีงาน สวัสดิการก็ดี ตัดภาพกลับมาที่ประเทศไทย เฮ้อ เรียกได้ว่า หยุดนิ่ง หลังรัฐประหาร สองห้าสี่เก้า ส่วนหลังรัฐประหาร ห้าเจ็ด ก็คือถอยหลังลงคลอง เชื่อไหมคะว่าจนถึงวันนี้รายได้รัฐ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ที่ท้องถิ่นเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กองอยู่ที่รัฐบาลกลาง ลำพังจะทำเรื่องพื้นฐานอย่างเก็บขยะขุดลอกคูคลอง หรือว่าทำน้ำประปาให้สะอาด ก็ยังทำไม่ได้ เพราะว่างบไม่พอ ส่วนจะทำอะไรที่ใหญ่กว่านั้น ก็ต้องวิ่งไปกราบกระทรวงนั้นที กระทรวงนี้ที ประเทศไทยไม่มีวันเป็นประเทศพัฒนาแล้วได้ ถ้าไม่ปลดล็อกท้องถิ่น ประเทศไทยจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วได้ ต้องปลดปล่อยทุกท้องถิ่นให้เปล่งประกายศักยภาพ ดอกไม้ทุกดอกจะต้องเบ่งบาน แล้วอนาคตใหม่ที่ก้าวหน้าและก้าวไกลกว่า จะเป็นของทุกคน
เออ มันสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
ไม่ยากค่ะ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code นี้ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับคณะก้าวหน้าในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้ท้องถิ่นเป็นผู้มีอำนาจหลักในการบริหารจัดการทุกอย่างในพื้นที่ ผู้บริหารท้องถิ่นต้องมาจากการเลือกตั้งเท่านั้น เพิ่มสัดส่วนรายได้ระหว่างท้องถิ่นกับส่วนกลางเป็น ห้าสิบ กับ ห้าสิบ ภายในระยะเวลา สาม ปี ปลดล็อกท้องถิ่นให้สามารถออกพันธบัตรและร่วมกับเอกชนรวมถึงท้องถิ่นอื่นในการให้บริการสาธารณะได้ ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารท้องถิ่น ผ่านสภาพลเมืองและการออกแบบงบประมาณ เพียง เก้าสิบ วินาที ขอคนละชื่อ ปลดล็อกท้องถิ่น เปลี่ยนชีวิตคุณ เปลี่ยนอนาคตประเทศไทย